สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยหลังเวทีอบอุ่นเลยครับเห็นหน้าแม่หน่อยแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่หน่อยประมาณตั้ง
ครับผมผ่านเพลงเมื่อใดก็ผ่าน
4-5 มื้อเลยครับพี่น้องครับ
ครับผมได้ที่กันซานะครับน้องอาจารย์ เอาเชิญลงทุนเอาละครับ สวดๆครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ใดให้มา100กลับขึ้นไป100 ล้านนะครับ ครับผู้ใดให้1,000มากกลับขึ้นไป1,000 ล้านแต่ยังบ่มีอยู่
หลังเวทีอบอุ่นหลายครับ FC
นะครับก่อนล่ำม้วนๆนะครับ
ครับมาบ่ขาดสายเลยครับบ่ว่าอยู่หน้าเวทีบ่ว่าอยู่หลังเวทีพี่น้องครับ
นะครับผมพี่พ่อนะครับการโชว์ของโชว์งานนะครับของบอสโจก็แล้วกันครับ
แต่บรรยากาศด้านหลังให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังจากเช็คเสียงเช็ค sound จบลงมานะครับ
ละมาบัดนี้ เกี่ยวเขาพลอยนางนอง แม่งถูกห้องพวินหา เขาเหลืองเต็มในนา กระบอง โลกยาน
ของ
คอยตะวันมาช่วย
อุ๋งอิ๋ง
ใจหนหวย ยังบ่อยู่ ขาดแม่โห ถือคำว่ามองดูฝ่าเป็นห่วง นาง และมองดาวให้ดาวสร้างถึงสู่พี่เลี้ยงกัน เมืองดนดนสองมัน ดังโรคชาเลือ
โอ้มื้อนี้พี่น้องมาหาหลายดีครับพี่น้องครับ
น้องเพียง
พี่น้องทั้งสกลนคร
น้อง เอาพวงน้ำกันครับผม เกี่ยวเขาไว้หน้าครับผม ก่อนรับมามวนอาจารย์โซ่เพียงของพ่อ
สวัสดีครับเสี่ยนนท์ครับ ครับผม FC ติดตาม ครับขอบคุณครับ
ทำแล้วก็กลายเป็นความรัก ที่ยาเกี่ยวเขาอยู่นางเอว แม่ จะไปอยู่รักเพียงเดียว หน้าเดียวก็ยังไม่มีเวลา
<laughs>
โทษเอ้ยแล้วมันก็มาบอก ที่คอย
คือมาเต้นอีก คือเสาไว้ใช่ไหม เออเออ เออเอ อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเที่ยงดูดิ
นี่ล่ะจับมือน้องแน่เขาจะว่าคนใดจับมือตัวแห้งจะปัง จับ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  จับจับ กอดกอดเอาน้องได้ลูกกอดเอาน้องได้เฮ้ยคนปังคือกันเด้อ
น้องน้ำฝนบอก
น้ำฝนศุภกานต์
น้องเอาขอบคุณเลยนะเด้อ ครับ
สวัสดีแม่หน่อยนะครับ มื้อนี้ชุดมาหลายครับมื้อนี้ครับ พี่สาวเจ้าเป็นอย่างผู้แปลกหลายมื้อนี้ยิ้มปั๊บมื้อยังคำเลยจะมายิ้มยังกระดอกกระเดียเนี่ยเสียใครบ่เข้าใจอะไร โอ้ย
มันเป็นเจ้าบ้านต้องรับเขาดีเลย
จากชุดเนี่ยแม่หน่อยมื้อเนี่ย
อันนี้เป็นชุดของแม่ แม่บรพิษ แม่บรพิษแต่ว่าอันนี้เป็นของแม่หน่อย
มื้อนี้ครับสดๆครับกำลังทำการแสดงครับอยู่บ้านพาน พัฒนาครับตำบลขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัด สกลนคร
คนมาบอกเงินมายี่ลายังมา
ฮะ
เดี๋ยวคนมาบอกเงินมายี่ลา10,000เลย
ปาด
แม่น นั่งมาให้รู้เลยดิ ให้ลูกน้ำแน่ลูกโอ้ย
เออ มาขอลูกท้ายรูปเหรอ
เฮ้ยว่าดังอะไรให้พ่อท้ายลูก
ได้ครับ
โอ้ยตัวจริงคือ
รอบ่แม่
รอแท้
จังเพิ่นมาบ่
ดูนี่ก็รออยู่แล้ว อยู่ในนี่ทั้งรอค่ะ
จังบักสังตัวเท่
โอ้ยเออให้
เราบ่เล่นซื้อมาเราก็ทำทายย่องเฮา
บ่เราเห็นผู้ใดเราต้องพูดนั่นติ
คันอันทำท่าย่องก็สิว่ามายืนอยู่นี่ดอกเนาะ
ขอบคุณครับคุณแม่คุณแม่บ่มีลูกสาวบ่ครับ
โอ้ลูกสาวก็อยู่แถวนี้ล่ะ
บ่
อันนี้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงถ่ายรูปนะจ๊ะ
น้องหญิงเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอันนี้มาอ้างเลยไหม
อ้างเลย
อันนี้ถึงขั้นมาอ้างเลยไหม
นี่อ้างเลยเดี๋ยวว่าติดตามพี่เลี้
ของแท้เลยมันบ่ป้าดสุดยอดครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ติดตามหลายคนครับตรงนี้
ครับอยู่ไสครับเฮียนอยู่ไส
ผมอยู่ในสกลนี่แหละครับ
อยู่ในสกลเนาะครับเนาะ
ตามหลายคนครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
แม่นเมิดเลย
โอ้ยช่องกอติดพุ่นล่ะช่องกอติดเพิ่นก็มาอ้างเด้นี่
ครับ
มาเปิดอ้างว่าทุกช่องเลยเนี่ยติดตามเบิดเลย
อันนี้
ของแท้เลยผลช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีหลายคนครับ
ไปแล้วนะคะ
ครับขอบคุณคุณแม่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับ อันนั้นพอลูกคนคุยอย่างพี่น้องเขาเข้าไปเบิ่งทั้งช่อง เกาะติด และก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คุยอย่างกันปุ๊บพี่น้องครับ
สาวเมืองแม่กลอง มาเจอน้องครานยามถามมอง
ร้องเพลงกับสวดมนต์อะไรท่องยากกว่ากัน
ผมว่าเพลงจำยากกว่าสวดมนต์ครับ
เห็นบ่
มนต์มันยังอยู่ในหัวตลอด
ขอคาถาเหรียญสาวจากคำเนี่ยนะ
ฮะ
คาถาเหรียญสาวมีบ่
บ่มีแล้วครับ
บ่
ผมใส่คาถาเดียวคือ ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกอย่างเลยครับ
ว่าให้พี่น้องฟัง
ตามที่พ่อผมให้มาแต่น้อยจนใหญ่เนาะครับผมก็ใส่ มะอะอุรุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะพะทะ
ว่าซ่าให้พี่น้องได้ยินนะ
เอาแรกๆนะครับ นะโมพุทธายะมะอะอุรุนะโมพุทธายะนะเมตินะเมตินะมะพะทะ
ความหมาย
กามัชีเรื่องเมตตามหานิยมนะครับมะอาอุคือ แคล้วคลาดนะครับให้มันแคล้วคลาดปลอดภัยให้เมตตามหานิยมเขามาหาเฮาข่าวข่าวเนาะพี่น้องก็สิ ให้เฮาประสบความสำเร็จคือว่าพ่อท่องคาถาแล้วผมสิใส่คำว่า ขอให้ผมประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านในหลาย ๆ เรื่องครับ ในคำว่ามะอุรุนะโมพุทธายะนี่คือ สิครอบนำทุกอย่างนะครับครอบนำตั้งแต่ เมตตามหานิยมครอบนำตั้งแต่ คำว่า วาจาสิทธิ์จังซี่นะครับ
บ่มี พอมาอาอุแล้วบ่มีหรอกว่าบ่มีบ่
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่อันเห็นไหมใช่สัน
อันนั้นมันอยู่ในอีกคนละอย่างครับ
เนี่ยโอ้ อันนี้บ่มี หรอกเนาะ
อันนี้เอาแค่ความหมายแบบรอบๆ
โอเค
ให้แบบ ฟังง่ายๆ แต่ว่าผมใส่คาถานี่เชื่อใดมันก็คือว่าสำเร็จนะครับมีความสำเร็จขึ้นมาหลายๆอย่างครับ
ครับ เอาโอเคครับ ขอบคุณพี่มหาครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า
มันมีรอบ มันมีหยัง กันแจงให้เห็นว่าบ่ไป